ดูกันครับว่า เราถอด Map Sensor ออก ถอด IACV ออก มันจะติดโค้ดกี่ตัว ติดโค้ดอะไรบ้าง ถอด 2 อุปกรณ์ ติดโค้ด 1 Map Sensor ติดโค้ดที่ 2 จะติด TPS Sensor ติดตัวที่ 3 ติด IAT Sensor ยังไม่ครบนะครับ ยังไม่ครบนะ ตัวล่างนะครับ แค่แมปตัวเดียวนะครับ แมปตัวเดียวมีถึง 3 อุปกรณ์นะครับ ส่วนตัวบนนั้นมีอุปกรณ์เดียวนะครับ ตัวบนสุดนะครับ ควบคุมรอบเดินเบานะครับ ควบคุมอากาศ รหัส 29 นะครับ IACV 2 อุปกรณ์ ติด 4 โค้ดนะครับ เฉพาะ Map Sensor เนี่ย ไปแล้ว 3 โค้ดนะครับ ทั้งองศาคันเร่ง ทั้งความ อุณหภูมิอากาศ ความดันอากาศนะครับ 3 ตัว ตอนนี้ก็รีเซ็ต เสียบกับอุปกรณ์กลับนะครับ แล้วก็รีเซ็ต